อ่าสมมุติว่าเดี๋ยวก่อนนะหลายคนยังยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คืออ่าหลังที่ที่เตะแห้งเนี่ยพอเตะแห้งอ่าวันที่เตะแห้งเสร็จเนี่ยพอวันที่สองเนี่ยเราเตะแห้งอีกเหรอ
ไม่ครับก็เอาเขากินกล่องแล้วก็กาดน้ำ
อ๋อนะครับบินกล่องและกาดน้ำนะครับทำอย่างนี้กี่วัน
อยู่ประมาณสักเจ็ดวัน
เจ็ดวันพอหลังเจ็ดวันแล้วทำยังไงต่อครับ
ทีนี้ถ้ามันแข็งแล้วเราก็เริ่มซ้อมครับ
อืมบินอย่างนี้เจ็ดวันแล้วก็เริ่มซ้อมเลยไอ้โดดยางเนี่ยมันช่วยอะไรอาจารย์โด
โดดเยอะ ช่วยลูกประชิดครับกำลังขาเวลาไก่พม่าประชิดกัน
อืม
จะได้ คล่องออกออกฟอดนะครับ
อ๋อครับ อ๋อเนี่ยนะครับอ่าหลายคนเนี่ยที่มองว่า ไก่ถึงไม่ค่อยเสียเพราะว่าเขามีคอร์สมีตั้งเพราะว่าเมื่อกี้ที่เดินไปเนี่ยเขาจะมีตาราง
ใช่
อ่าอาจารย์ดงเขาจะมีตารางอ่าเขียนไว้เลยว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เปิดมาต้องดูตา
อืม
มีฟองไหมดูจมูก
อ่า
มีน้ำมูกไหมดูคอดังไหมครับ
ครับ อืม อาจารย์โอเนี่ยคือไม่ได้อยู่ที่ชอโชคประจำ
ครับผม
ถูกถูกไหมครับ
ครับ
อาจารย์โอคือทำงานประจำ
ทำงานประจำครับ
แล้วก็คือกะ เวลามีไก่ออกถึงจะมา
มาครับ
อืมทุกไฟเลยใช่ไหม
ครับวัน ทุกไฟครับ
อืมแล้วยังไงการเตรียมอ่าพอ อ่าอาจารย์ดงเลี้ยงเสร็จแล้ว แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของอาจารย์โอแล้วอาจารย์โอเตรียมอะไรบ้างการไก่ออก ไปสนามเนี่ยครับก็อ่าถึงว่ากำลังจะไปสนามแล้วทีนี้ก็คือเตรียมสมุนไพร
มาถึงก็ต้อง ครับ เป็นสมุนไพร
อ่าสมุนไพรมีอะไรบ้างครับ
มีตะไคร้
อ่า
ใบหนาด
อ่า
ใบมะกรูด
อืม
ใบเป้า
ต้องต้องบอกก่อนคือภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอ่าน้ำเย็นอ่าเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นน้ำเย็นกันแล้วก็คือ
ครับ ครับ
มาห้ามใช้พวกนี้แต่ที่อาจารย์โอพูดเนี่ยคืออ่าเป็นน้ำร้อนถูกไหมครับคือหมายถึงว่าจะเตรียมเครื่อง
ครับน้ำร้อนครับ
เครื่องอ่าสมุนไพรเพื่อไปใส่ในไอ
ครับ
เขาเรียกอะไร
มันเป็นกายน้ำ
อ่า
เวลาพักไก่นอนครับ
อ่าอ่าอ่าจะมีสมุนไพรที่บอกก็คือมีอะไรนะตะไคร้
ตะไคร้ใบมะกรูดใบหนาดใบเป้า
ครับ อ่าพวกนี้มันช่วยอะไรอาจารย์
มันเป็น ยาสมุนไพรโบราณนะครับ
ครับอืม
ก็คือเวลา คนรถล้มอะไรก็มาย่าง
อืม
มันเป็น ยังไงล่ะไม่รู้ <laughs> เป็นตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วครับ
อืม อืมก็เลยเราอ่ารุ่นพ่อรุ่นอะไรทำมาเราก็อ่าเอามาใช้ด้วยใช่ไหมครับพอ
ครับ ครับ
อ่าเราอาจารย์โหน่งจะเป็นเตรียมพวกนี้ไป
ครับ
อ่าพอเตรียมเสร็จก็ยาเยอะก็จะเป็นปานุ
ครับ
อ่าแล้วก็เดินทางไป สนาม
ครับ
เดินเดินทางเนี่ยอ่าจะเห็นตลอดว่าชอโชคเนี่ยจะสมมติว่าหลักๆจะเห็นอยู่ไปมหาราชใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะต้องไป อ่าค้างคืนหนึ่งก่อน
ใช่
ใช่ครับ
มีไก่มันมีผลอะไรไหม
ไม่มีผลครับตามที่ไป
อืม อืมเพราะอ่าบางที่จะบอกว่าบางคนบอกกลัวว่าไก่จะผิด ที่นอนผิดอะไรอย่างในมุมมองอาจารย์ดงมันผิดไหม
ไม่ผิดเพราะว่าเราเอา มุ้งกับพรมเขาไป
อืม
เอามุ้งกับพรมของเขาไปนอนที่นู่น
อ๋อก็คือไอเอามุ้งเอาพรมที่เขาเคยนอนเนี่ยเอาไปด้วยเลยอืมอืมที่นอนนั่นแหละอ่าที่นอนนั่นแหละเอาย้ายไปนู่นก็ไม่ไม่ไม่ผลไม่มีผลอะไรอ่า
ที่นอนครับ ที่นอนเลยล่ะ
ไม่มี
ทีนี้พอไปถึงสนามปุ๊บการเตรียมตัวต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
การเตรียมตัวก็อยู่ที่หน้าที่ของแต่ละคนผมก็ต้อง
อ่า อ่าอย่างอาจารย์ดง
ดูแล ดูแลไก่
ดูแลไก่
ครับ
อุ้มไก่ไปถึงนี่ทำอะไรก่อนเลย
ต้องให้ให้น้ำ
อ่า
ครับให้น้ำ
ครับ
ใส่ สุ่ม
อ่า
ดูดูพฤติกรรมของไก่
อ่า
จ้องดูไก่ว่าไก่ผิดปกติไหม
ครับ
หาวไหม
อ่า
สะบัดหัวไหม
อ่า
ดูว่า เขาตื่นอะไรไหมเขาเหงาซึมชี้ไม่ออกไหมอย่างนี้ครับ
ครับ อืม
ผมก็ต้องดูดูลักษณะของไก่
ไม่ใช่ว่าจะมาเลี้ยงอยู่ที่บ้านที่ซุ้มไปถึงสนามก็ต้องเช็คอยู่ตลอด
เช็คครับเช็ค
อ่าพอเราเช็คดูแล้วไก่ไม่เป็นอะไรปุ๊บเราทำยังไงต่อครับ
นี่ก็ นายสนามก็จะเรียกไปตรวจ
อ่าไปตรวจตรวจนี่เราผูกปากหรือผูกอะไรไหม
ผูกครับ
ผูกเลย
ครับ
อ๋อพอเราตรวจดูแล้วไม่หาวไม่อะไรปุ๊บเราไม่มีไม่ต้องให้กินข้าวไม่ต้องอะไรเลยคือ ผูกปากไปไปไปดูตัวเลย
ครับ
อ๋อนี่คือส่วนของอาจารย์ดงแล้วอาจารย์โอ๋อ่ะพอถึงสนาม
ผมจะเตรียมอุปกรณ์ สมุนไพรครับ
อ่า
ใส่กาใส่กาให้น้ำ
อ่า ครับ
แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมแตงเตรียมเข็มเตรียมด้าย
อ่า อ๋อฝ่ายนี้คือจะเป็นของอาจารย์โอเลย
ครับผม
อาจารย์ดงก็จะเป็นหน้าที่คือไปกับไก่อย่างเดียวเลยอืมพออ่ากรรมการเรียกดูตัวปุ๊บกลับเข้ามาอ่าสมมติว่าชอเจริญยกหน้าเข้าเราทำยังไงครับ
ไก่
ก็ ป้อนข้าวป้อนแตง
อ่า
ก็บอกป๋าปรุงยาครับ
อ่าปาปรุงยานี่อ่าใช้ยาอะไรครับบางคนถาม
ยาที่โดบซุ้มเราใช้ลำปำ
อ่า อืม
กล่องแดงของพี่ท็อป
อ๋อก็คืออ่าปานุสั่งสั่งผมตลอดอ่าสั่งผมว่าเป็นกล่องไม้อ่ากล่องกล่องแดงกล่องหลุยเนี่ยครับก็คือชอโชคเจริญก็สั่งตลอดอ่าพอพอเราให้กินข้าวเสร็จแล้วก็ปานุปรุงยา
ใช่ครับ ครับ
ปานุปรุงยาเสร็จแล้ว
ก็ให้กินก่อนเขาชนสิบห้านาทีครับ
ก่อนเข้าชนสิบห้านาทีกินข้าวก่อนไหมหรือว่ากิน
ครับ กินข้าวกินแตงกินอะไรเสร็จ
อ่า
กินแบนแล้วก็ปานุก็จะเอายามาให้
อ่า
ครับ
พอพอยาให้กินเสร็จอ่าเราก็เริ่มเช็ดน้ำเลยไหมครับหรือว่ายัง
ก็กินก่อนก็ดูเวลา
อ่า
ไก่ถ้าไทยบ้านไม่รู้อย่างนี้เนาะจะบอกเทคนิค
ครับ อ่า
เข้าสนามใหญ่
อ่า
ถ้าบอกว่าเตรียมนี่บางคนอาจจะเช็ดเลย
ครับ
เช็ดจนเปียกไก่สะบั้นไก่หนาวนี้
อืม ครับ
ไม่ดูเวลาต้องต้องดูเวลาทางสนามให้เป็นหลัก
อ่า อ่า
และเราจะดูว่าสนามใหญ่คนมันจะเยอะมันจะเข้าจะออกนี่เวลา
ครับ
จะต้องเข้าไปถ่ายรูป
อืม
พันเดือยอีกนะครับถ่ายรูปเพราะฉะนั้นเช็ดน้ำไก่ก็ต้องหมาดๆอย่าเพิ่งไปเปียก
ครับ มัน อื
เช็ดให้ตัวเขาชิน
ม ครับ
กับอากาศ
อืม
ไม่ใช่ว่าเตรียมไก่ กินยงกินยากาศน้ำเปียกสั่นสะบั้นมีไก่จะไม่ตีนะครับ
อ๋อนี่คือเอามาให้หมาดๆก่อน
มันมาน้ำอุ่น
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเช็ดในสนามอีกที
ครับ เราทำเป็นน้ำอุ่นเช็ด
อืมแล้ว
เช็ดบางๆ
แล้วการการที่เราจะเช็ดเนี่ยเราต้องให้เหลือกี่นาที
เช็ดจริงจะเข้าไปก็ ให้เหลือสักห้านาที
ห้านาที
ห้านาที
ถึงจะค่อยเช็ดจริง
ครับ
อืมนะครับก็คือห้านาทีนะครับอ่าดูอ่าฟังไว้นะครับก็คือเทคนิคคือถ้ามันหนาวเกินมันจะเป็นยังไงอาจารย์
สะบั้นครับไก่จะเป็นตะคริว จะไม่บิน
อืม อ๋อ
กลัวเขาจะฟื้นตัวได้แล้วเขาเก่งนี่ ตีคู่ต่อสู้ไม่ทันนะครับ
อ๋อนี่คือเทคนิคเลยนะครับเทคนิคเลยนะครับพออ่าพอหลังไก่ไก่เข้าอาจารย์โหก็เข้าไปด้วยหรือว่าจะคุมอยู่ที่ที่ในที่พักไก่
เข้าไปนะ ผมเข้าไปด้วยครับ
อืมเพราะที่เห็นเนี่ยคืออาจารย์โหจะถือน้ำ
ครับ
อ่าอาจารย์ดงจะคอยแต่งไก่อ่าคอยคอยนี่ไก่พอ
คุมไก่ครับ
ปุ๊บ เช็ดน้ำเช็ดอะไรพันเดือนเสร็จพอปล่อยปุ๊บอ่าหมดยกแรก กลับมาที่พักเราต้องทำอะไรก่อนครับ
ดูอาการหอบของไก่ครับ
อ่า
ถ้าไก่หอบเยอะเราก็พักก่อน
ครับ
พักแล้วก็ เอายาแก้หอบถ้าไก่หอบก็บอกป้าว่าไก่หอบครับ
อืม
ไก่โดนตีตรงไหนก็บอกป้าให้ปรุงยาสูตรที่ไก่เราโดน
อ๋อปานุนี่คือหมอยาเลย
ใช่
อ๋อแล้วก็อ่าพอพอเรา อ่าไก่หอไก่แล้วเสร็จให้ปานุปรุงยา
ใช่
พอทำแล้วพอหลังจากนั้นทำไงต่อครับ
ก็ หายหอบหายอะไรก็ดูแผล
อ่า
ให้จานโอแต่งแผล
แสดงว่าคนที่ทำแผลก็คืออาจารย์โออืม
ครับ
แต่งแผล
อาจารย์ อ่าอาจารย์โอก็คืออ่ามาในทางอาจารย์โอแล้ว
ครับ
พอดูแผลปุ๊บอ่าเราเริ่มทำยังไงดูแผลดูอะไรละแผลเริ่มยังไง
ก็ ดู
ดูก่อนอ่า
ดูแผลดูแผลตาม
อ่า
หัวตาม ส่วนมากก็หัวครับ
อืม
ถ้าไม่มีก็เราก็เริ่มแต่งตาเลยครับ
อืมแต่งตาเนี่ยคืออ่าถ้าโดนอะไรก็คือเหมือนพูดง่ายทางตาแหละก็แต่งทำไปแต่วันนั้นนะอ่าเอามายกยกตัวอย่างอย่างไฟของอ่า
ครับทางตาแล้วครับ ทางเสียง
แสงคางแสงอ่านะครับคางแสงก็คืออ่ายกแรกเนี่ยเห็นว่าจะมี
สองแผลครับ
อ่า
แตก
แตกเลยโอ้โห
สองแผลครับ
แตกหลังงอนก็
โอ้โห
หลังงอนกับตรงข้อต่อเนี่ยครับ
เขาเรียกอะไร ข้อต่อ
ข้อต่อแตกเลย
ถ้าบ้านเราก็กระบาลแตก
ครับ
โอ้โหแล้วยังไงพอเราเห็นแล้วเราแก้ยังไง
เพิ่งมาเห็น กับหลังข้อต่อก่อนครับ
อ่า
ก็เย็บ
เย็บไปกี่เข็มวันนั้น
เย็บ
น่าจะห้า
ข้อต่อนี่ประมาณห้า
ห้าเข็ม
อืม
แต่หลังหลังงอนนี่ สามนี่ครับ
สามสามเข็ม
โอ้โห ถือว่าแข้งสไนเปอร์นี่ไม่ธรรมดานะจริงๆก็ถึงบอกว่ามันเป็นยอดไก่ทั้งคู่
แข้งแข้งดี ครับ
นะครับด้วยด้วยด้วยอันนี้แล้วก็มือน้ำอาจารย์โอแก้เย็บไป
ครับ
เย็บไปอย่างละเท่ากับแปดเข็มเลยนะ
ยกแรกครับ
ครับประมาณนี้
ยกแรกเย็บแปดเข็มนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่น่าอืม
ตาอีกตาอีกประมาณข้างละห้า
ข้างละห้าโอ้โหแล้วดูแล้วตอนนั้นนะมีหัวมันอ่าเราวิตกกังวลอะไรบ้างไหมคือแบบว่า
ครับ
อ่าที่ มันจะบวมจะลั่นอะไรบ้างไหม
ก็มีช้ำๆแต่ผมว่าไม่ลั่นครับ
อ่าเราปรึกษากันไหม
ปรึกษากันตลอด
ปรึกษาคุย
อ่าว่าคุยอ่าว่าไง
คุยกันดูแผลไก่ตลอด
ครับแล้วเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงที่เราดูเฮ้ยแผลมัน
ถ้า
ฉีกมันอันนี้มันยังไงคุยกันยังไง
ปลายปากเราบินด้วยนะครับหมดยกแรก
ปลายปาก
โอ้โห
ปลายปากกระเทาะ
ครับ
ผมก็เลยบอกโอว่าพัตเตอร์ใส่
อ่า
โอว่าห่อไหมไม่ต้องห่อเพราะว่าไก่เราถ้าห่อปากจะไม่เตะไก่
ครับ อืม
ก็ให้เอาคุมบน
ครับ
คุมบนแล้วก็ มัดมัด สามเปาะข้างหน้า
อ่า
เสียก ได้สามเส้นแล้วก็มัดข้างล่างขึ้นมาขัด
อ่า อืม
ขัดปากไว้สองข้างแล้วก็ถักปอสองปอสามครับ
อืม ครับ อืมก็โอ้โหวันนั้นพูดถึงมันก็สุดยอดเลยนะ
ครับ
คือมีทั้งอ่าปากทั้งนู่นทั้งนี่โอ้โหไม่น่าถึงเข้านานพออ่าหมดยกเนี่ยอ่าในอัตราการต่อรองเนี่ยทางคลังแสงเนี่ยจะเหลื่อมอยู่หน่อย
ใช่ เหลี่ยม
อ่าเหลื่อมเหลื่อมอยู่นิดนึงถูกไหมแต่พอเข้าไปปุ๊บ
นิดนึง นิดนึงครับ
อาจารย์ดงเปิด
หัว
ผ้าขึ้นมาทันทีเสียงฮือคน
หัวดำ
เสียงนี่ฮือเลยครับ
ไปอ่าอยู่ทางสไนเปอร์หมดเลย
ใช่
เพราะว่าอ่าแผลเยอะใช่ไหม
ครับ
หน้าเราดำ
อ่าพอ หน้าดำใช่ไหมอ่าพอกลับมาหมด ยกสองพอจบยกสองเนี่ยเรา เอาออกมาเนี่ยเรามีวิตกกังวลอะไรไหมเรามาดูคุยกันเป็นยังไงบ้าง
ตอนยกสองนี่เขายังไม่คอตกเยอะเนาะ
อ่า อ่า
ก็ยังครับ
ก็ตื่นนิดนึง
อ่า
แต่เราเตะเยอะได้เยอะอยู่ครับ
อ่าอ่า
ได้เยอะแล้วก็หอบด้วย
อืม
มีหอบ
ครับ
ปลายยก
อืมเขาบอกโอ้โหเตะไม่หยุดเลยอืมพอหอบไปยกเรากลับมาก็คือให้ปานุปรุงยาอีก
ก็ ครับ ปรุงยาครับ
อืมแล้วอาจารย์โอพอยกสองเนี่ยได้ทำแผลทำอะไรเพิ่มเติมไหม
มี
ทำ
มีหลังงอน
ครับ
ฉีกเหมือนเดิมครับ
ฉีกเหมือนเดิม
ฉีกอีก
ครับ
อืม
แล้วก็เพิ่มตาอีก
คือตาแก้มระบวม
อืม
หน้าเราบวมครับ
อ่า
เย็บตาเยอะครับ
โอ้โห
ของเราหน้าใหม่ไม่เคยโดน
บนล่างเลย
อืม
เย็บบนล่างนะเยอะ
โอ้โหถือว่า อ่าชะกันเหมือนกันนะครับชะ
ครับ
ใช่ครับ
กันเหมือนกันแล้วอ่าอาจารย์โอเนี่ย อ่าทำน้ำเนี่ยอ่าชอบได้ไงหรือว่าไปเรียนมาจากไหนหรือว่าเริ่มมาตั้งแต่ไหน
ไปเห็นเป็นเด็กก็ ไม่ชอบเลี้ยงแต่ชอบไปดูเขาครับ
อ่า
ฟาร์มใหญ่พวกเขาตีเริ่มหลักหมื่นอย่างนี้ผมไปดูแล้วไปยืนดูอยู่นั่นแหละครับ
อ่า อืม อืม
ก็ไม่ได้หัดสักที
ครับ
ก็ดูเหมือนครูครูพักรักจำครับ
อ่า
ดูไปเรื่อย
อ่า
ตีแพงตีร้านตีอะไรผมก็ เคยไปดู
อ่า
ก็ไปยืนดูเฉยๆครับไม่เล่นไม่ได้ทำอะไรด้วย
ครับ ไม่ได้เล่นด้วยไปดูอย่างเดียวแล้วมันเรามาเริ่มทำน้ำได้ตอนไหน
ไม่ครับไปดูเฉย มันจะมีชมรมน้าแกพาไป
ครับ
พอดีเขาเห็นผมไปกับน้าบ่อยๆทำทำเย็บตาใครเห็นเนี่ยท่านเอ้า
อ่า อ่า
ผมก็ใส่เลย
ทั้งทั้งเราไม่เคยไม่เคยเลยเออ
<laughs> ไม่เคยเลยครับ
เนี่ยโอนี่ชอบ
อ่า
ชอบทำแผล
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ซุ้มใหญ่ซุ้มเล็กขอให้ได้ทำแผล
อืม อ่า
แกจะเป็นคนที่ชอบ
เออ
ก็
ไก่ก็ไม่ได้เลี้ยง
เพิ่ม
ทุกซุ้มใช่ครับ
ไม่เลยครับ
อืม
เดินไปดูเขาก็ให้ทำให้
จะทำดีด้วยนะ
อ่า
อาจารย์โอ
ทำให้เดินผ่านห้ามห้าม
อ่า
ทำให้ได้ทำหมดเลยผม
เอาเลย นั่นคือเริ่มจุดเริ่มต้นเลย
<laughs> ครับ
จากที่เราไปเดินดูเดินดูเดินดู
ครับ
อยู่ดีดูจนชินคนนี่คุ้นหน้าเรียกมาทำเลย
ครับ
อันนั้นคือไฟล์แรกที่เราทำเลย
ครับ
อืมแล้วทำมา ก็หลังจากนั้นก็คือทำมาตลอดเลยไหม
ครับผม
อืมแต่ไก่ก็ไม่มีเลี้ยง
ไม่ครับ
อ่าคุณผู้ชมนี่เนี่ยนี่คือเขาเหมือนมาสร้างมาให้เจอกันเลย
ครับ
คนนี้อาจารย์ดงชอบเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
อ่าส่วนอาจารย์โอชอบทำแผล
ครับ
แล้วได้มาผูกมาเป็นเสี่ยวมาเป็นเพื่อนรักกันมาเจอกันก็เลยมารวมกันอยู่ที่นี่เลย
ครับผม
อ๋อก็นี่ก็ทำแผลอย่างเดียวแล้วไฟไหนที่เราแผลไหนที่เราคิดว่ายากที่สุด
ยากที่สุด
อ่า
ยากที่สุดเจอสามเอี่ยว
เจอโอ
อ่า
ไอโกเฮงครับ
โกหิงสามเอี่ยว
โกเฮงเป็นยังไงเป็นยังไงอ่าเล่าให้ฟังหน่อย
หลังแตกเลยครับ
อืม
<laughs> เย็บเย็บอย่างเดียวเย็บหลังอย่างเดียวเลยครับ
อืม
แล้วก็มัน มันไก่มันยังสดชื่นอยู่แต่
ครับ
มันยอมหนีเฉย
อืม
ก็
คือไฟนั้น
ตอนนั้นสิบสิบสองล้าน
อืมไฟนั้นคือ ที่เราคิดว่าอ่าไอ้นี่ที่สุดละแผลที่แบบ
ครับ มันมันแก้ไม่ได้ครับ
อ่าฉกรรจ์ที่สุดแก้ไม่ได้ใช่ไหมคือเท่ากับ
แก้ไม่ได้ครับ
ถ้า
ว่าอาจารย์โอเนี่ยคือแผลหลัง
ถ้าหัวกับแมคโครนี่เราทำได้
อ่า ทำได้อ่า
แต่ถ้าโดนตีหลังนี่โอ้โห
หมดสิทธิ์
มันมันทำยากครับ แผล <laughs> หลังยอมรับจริง
อืมก็พูดง่ายก็แค่ประคองเดียวแต่แต่ไม่สามารถที่จะทำให้มันฟื้นได้ใช่ไหม
ประคองให้ ครับฟื้นยากครับ
แล้วไฟท์ไหนที่อ่า อาจารย์โอประทับใจที่สุดเลยตั้งแต่ทำไก่มาเนี่ย
อันนี้เลย
น่าจะเป็น ตัวไหน
อ่าเป็นไฟท์ไหน ไฟท์เนี้ยเออไฟท์
ไว้สี่สิบล้านภูมิใจ
อ่าอย่างอย่างอาจารย์ดงเนี่ย
สี่สิบสี่นี่นะครับ
ครับ
ภูมิใจที่สุดคือไฟท์
สี่สิบล้านครับ
สี่สี่ล้านอ่าคือเจ้าคลังแสงเนี่ยส่วนอาจารย์โอเนี่ย
ครับ
ประทับใจเพราะบางทีสี่สี่ล้านเนี่ยมันอาจจะยังไม่ประทับใจเท่าแบบไฟท์ที่เราเคยเจออ่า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 ที่แบบประทับใจที่สุดอ่ะ
มันมีระทึกระทึกกว่านี้อีกครับ ระทึกที่สุด
ครับ
น่าจะเป็นแสนราชสีห์ครับ
แสนราชสีห์
ตีกันดูเดือดด้วยครับ
อืมแล้วเป็นยังไงคือไฟท์นั้นทำไมเราถึงประทับใจที่สุดเลย
ที่เรา ชนะกำนันกำนันแจ้
อืม
มันดูเดือดกันพลิกกันไปกันมาครับ
อ่า แล้วเรา
เรากลับมาชนะได้
ทำแผลแก้กันไปแก้กันมาอย่างนั้น
ครับ
อ่าคือไฟท์นั้นที่เราประทับใจที่สุด
ครับ
คือไฟท์ที่แสนราชสีห์
ครับ
ส่วนอาจารย์อาจารย์ดงก็ธรรมดานะไฟท์ใหญ่ก็
ไฟใหญ่ครับ
เรา ไฟท์นี้ก็คือมันแรงกดดันหลายๆอย่างใช่ไหมกลับมาก็คือ
เยอะครับ
อ่าขนทองมาด้วยเลยนะครับขนทองมาด้วยเลยนะครับก็จากไก่ชนะแล้วก็ขนทองมาด้วยเลยนะก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าความประทับใจของแต่ละท่านนะครับก็คืออาจารย์โอเนี่ยประทับใจไฟแสนราชสีห์
ครับ
ส่วนอาจารย์ดงประทับใจเจ้าคลังแสงนะครับก็สี่สิบสี่ล้านนะครับที่คว้าเงินมาได้นะครับแล้วหลังจากที่ตีเสร็จเนี่ย
สี่สี่ล้าน
เรามีการ รักษาปฐมพยาบาลยังไงครับ
ก็ ดูแลปกติทั่วไปครับแต่ว่าแผลแผลเขาเยอะ
อ่า อ่า
ถ้าไทยบ้านไม่รู้จักเขาก็จะประคบแบบร้อน
อืม
แต่ผมจะไม่ใช้ความร้อน
อ่า
จะทาแค่ยาแล้วก็กินยา ยาแก้แก้อักเสบพวกเป็นยาบำรุงของบริษัทต่างๆแล้วก็จะมีของลำปำ
อืมครับ อ่า อ่า อ่า
น้ำสีส้มครับ
อ๋อไอ
แล้วก็เม็ดเม็ดฟ้าส้ม
อืมอันนั้นก็คือให้กินตอนที่ไก่อ่า
ครับ หลังชนมา
ต่างชนมานะครับพออ่ากลับมาเนี่ยอ่ามีไก่มันมีซึมมีอะไรมั้งไหม
ไม่มีครับ
อ่า
คลังแสงนี่ไม่ไม่ซึม
ไม่ซึม
ถ้าไก่เราเลี้ยงแบบว่าสูตรของผมนี่ไก่มันจะแข็งแรง
อ่า ครับ
และฟื้นตัวเร็วครับ
อืม
ครับ
อ่าก็คืออ่ามันพูดง่ายๆมันทำงานหนักมาตลอดอ่ามาตลอดแล้วก็พอมาเจออย่างเงี้ยมันก็อ่าอาจจะฟื้นฟื้นฟื้นคืนตัวได้เร็วใช่ไหมครับอืมแล้วเราคุยกันไปตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยว่าอ่าทั้งสองท่านเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามารู้จักกับอ่า นัชเชหรือเซเนอ่าได้ยังไง
ผมนะครับป๋านุ
อ่า
กับพี่โอจะรู้จัก เพราะว่าป๋านุเคยไปซื้อไก่ผม
อ่า
ผมเคยเลี้ยงไปเป็นมือน้ำไม่เสียง
อ่า
แปดแสนแปด
อ่า
ของกาฬสินธุ์ไปชนะสิงห์สองฝั่งที่สนามปลาเงินปลาทอง
อ่า
ปีห้าห้า
ครับ
แล้วผมไปเป็นมือน้ำ
อืม
แล้วชนะแล้วผมก็พูดกับเจ้าของไก่ว่าถ้าชนะให้ลูกผมตัวหนึ่งนะตัวผู้
อ่า อ่า
เขาก็ให้มา
ครับ
แล้วผมก็เลี้ยงพ่อเขาชน
อืม
ชนแล้วผม หยุดแล้วผมเอามาผสม
ครับ
ผสมอยู่ที่สอนสินชัยครับแล้ว
อ่า
ป๋านุนี่ก็ติดตามกันอยู่ตลอด
อ่า
ป๋านุก็เลยอยากได้ก็เลยติดต่อผมไป
อ่า
ให้ไปซื้อลูกไอ้ หลานไอ้เสียงนี่เจ้าหงทอง
อืม ครับ
มาเป็นไอ้อะไรนะ
น้องโอ
น้องโอ
อืม
ซื้อมาตอนนั้นยังไม่รู้จักพี่เนยังเป็นเด็ก
ครับ อ่า
แล้วก็โอบอกผมว่านี่ เด็กเรียนมาก
อ่า
ไม่ไปโรงเรียนนอนอยู่บ้านไปสอบก็ได้เกียรติสี่
โอ้โอ
ผมก็เลยอ๋อ้
ขยันขยันไอ้
เออ
สมองอัจฉริยะเด็กคนนี้อ่า
ใช่เจ๊งใส่แว่น
อืม อืม
เด็กเรียน
ครับ
กูพาไปหูจัก
อืม
ก็ ก็อยู่สนามไอ้น้องไผ่นั่นแหละ
อ่า
ก็เลยกอดคอผมไปผมก็ไปตีไก่กับไทยบ้านตอนนั้น
ครับ
มันดีไปซื้อเหล้าขาวกันขวดเล็กนึง
อ่า
ป๋านุกับแม่ก็อยู่ร้านค้า
อ่า
นี่ก็อยู่กับพวกพี่โดพี่อะไร
ครับ
นี่ก็เลยเรียกมันนี่นี่มานี่นี่มวยหวัดดีกัน
อ่า อ่า
เหล้าขาวขวดนึงโอ้โห แก้วใหญ่ผมนี่เจ็บเต็มเนาะ
อ่า
ถ้าเด็กเรียนในความคิดผมถ้าเด็กคนนี้กล้ากินผมจะดูให้
อ่า
กินหมดแก้ว แบบ
โดยที่แบบว่าอันนี้เลย
ผมป้า
เทเหล้าขาวไปแก้วหนึ่งกินหมดแก้วเลย
กินจนผมป้าด
อ่า
เด็กคนนี้นะอีกไม่นานจะต้องเป็นใหญ่
อ่า
สองสามปีมา
ครับ
ก็เป็นจริงเลย
อืมคือ
ผมดูแค่นั้นแล้วผมก็บอกโอวันนั้น
อ่ะเราคือเราประทับใจวันนั้นเลยอ๋ออาจารย์โอก็อยู่ด้วย
แล้วก็แบบป้าด ใช่ครับ อยู่อยู่เป็นคนชวนผมไป
นั่ง ปรึกษากันคุยกันแล้วก็บอกว่าถ้า นัชเช
เป็นเด็กเรียน
อ่าเด็กเด็กเรียนคนเนี้ย
ครับ
มาเลยเหมือนแกล้งอ่ะใช่ไหมเหมือนแกล้งเลยนะ
ครับ
เราก็เทเทวัดใจเลยใช่ไหม
ดงเป็นคนแกล้ง
อ๋อ
<laughs> ผมเป็นคนบอกว่าเป็นเด็กเรียน
ไปกินไปกินจริงๆ
อ๋ออ๋อเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะแสดงว่าอาจารย์โอเนี่ยคุกคุกคีมาก่อน
ผมผมไม่รู้จัก
ผมอยู่ตั้งแต่นี่เป็นเด็ก
อืมอ๋อคุกคีก็เลยบอกเด็กเรียน
ครับ
ครับ
อาจารย์ดงก็อยากเช็คใจเด็กเรียนเลย
ใช่ก็เอา
<laughs>
เอาเหล้าขาวใส่เลยพอพอกินแล้วเรารู้สึกยังไงวันนั้น
ให้เลย ก็ใจมาก
อืม
ใส่แว่นพายกระเป๋า แบรนด์เนมคนนี้
อืมอืมอืม
จินป้าผมก็ยังงงหรอก
อ่า
คือกล้าไหม
อ่า
บ้าโอ้มกับเบิ้งเด็กหน่อยคนนี้ได้สิบเป็นไงวะ
อ่า
ยังไม่กี่ปีก็ใช่ครับ
อืมก็ตามเราโอ้เราเราไม่ได้มองไก่อย่างเดียวเรามองคนด้วยเนี่ย
ดูวันนั้นเลย ครับ
อ่าก็เลยได้มามาอยู่ชอโชคเจริญ
ครับ
ก็ประมาณสี่ปีแล้วนะสี่ปี
ใช่ครับ
ก็คือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่า อ่าอาจารย์ดงเลี้ยงแต่คนที่อ่าเคียงคู่กันก็คืออาจารย์โอด้วยนะครับอ่าครับก็สุดท้ายนี้อาจารย์ดงมีอะไรจะฝากอ่าสำหรับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะมาเลี้ยงไก่ใหม่ๆอ่าฝากได้เลยครับ
ก็ฝากให้พี่น้อง ที่มีใจรักในไก่ชนนะครับ
ครับ
อาชีพไก่ชนไม่ใช่เฉพาะไก่ชนเป็นการพนันนะครับ
อืม
ไก่เลี้ยงคนคนเลี้ยงไก่ครับ
ครับ
ขอให้มีความขยันซื่อสัตย์แล้วก็อดทนครับ
อืม ที่สำคัญต้องอะไรนะใจใจรัก
ใจรักครับ
ใจรักก่อนนะครับก็อ่าแล้วถ้าอยากจะอ่าติดต่อหรืออยากจะติดตามอาจารย์ดงติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับ ไลน์นะครับ
อ่า
at chok เก้าแปด ครับ
อ่า
แล้วก็ เฟซนะครับ
อ่า
เห่าดงชอโชคเจริญ
ภาษาไทยเลย
ฟาร์ม ครับ
อ่า
ที่ขึ้นเฟซเป็นเห่าดงมีรูปอาจารย์ดงเยอะแต่เป็นของอาจารย์ดงหมดนะครับแท็ก
อืมมีมีหลายเฟซแต่ก็คือใช้เห่าดงชอโชคเจริญเก้าแปดเลยนะครับอ่าส่วน
ครับ เห่าดงครับ แล้วแล้วก็ไลน์
อ่ามี TikTok
TikTok ก็เป็นเห่าดงชอโชคเจริญครับ
อืมพิมพ์ภาษาไทยได้เลยแล้วก็ไลน์ก็คือ
ครับ at chok เก้าแปด ครับ
อ๋อ at ch โอเคเข้าแปดนะครับส่วนจารย์โอมีอะไรจะฝากสำหรับอ่ามือน้ำเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะมาทำน้ำต้องต้องยังไงบ้าง
ก็ต้องศึกษาดูครับ
อ่า
ดูไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็หัดทำด้วย
อืม
เดี๋ยวเราจะเก่งเองครับ
อืม
ไก่ไก่แพ้ไม่โดนตี
อืม
ไม่เก่งหรอกครับ
อืม
ต้องฝึกเอาไปเรื่อยครับ
ต้องฝึกนะครับอ่าก็อ่าแล้วถ้าเกิดอยากจะติดตามอาจารย์โอติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับ ก็ เฟซบุ๊กนฤนาถยนต์ถวิลครับภาษาไทยครับ
อ่า ภาษาไทยเลยอืมแล้ว TikTok มีไหม
TikTok โอ เอ สองห้าสองเก้าครับ
อ่า TikTok ด้วยนะครับถ้าแล้วก็อ่าใครสอบถามพูดคุยได้อ่าครับเบอร์โทรมีไหมเผื่ออยากจะโทรมาสอบถามเพื่อแผลไหนยากอ่า
ครับ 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 เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปดเจ็ด
อ่า
สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด ครับ
อ่านี่โทรหาอาจารย์โอได้อ้าวเมื่อกี้ลืมเบอร์โทรอาจารย์ดงอ่า
ครับศูนย์หกสามสี่หนึ่งหกสองเก้าหนึ่งแปดครับ
อ่าก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยหรือว่าอ่าจะมาสอบถามเรื่องไก่ก็ได้นะจะซื้อไก่จะอะไรก็อาจารย์ดงก็ประสานให้กับชอโชคเจริญได้นะครับวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ลำปั๊มนะครับอ่ามามอบให้นะครับอาจารย์ดงและอาจารย์โอ
ครับผม
นะครับก็เป็นชุดเลี้ยงอ่าชุดใหม่นะครับชุด เจ อาร์ นะครับชุดนี้เป็นชุดเลี้ยงห้าสีเลยนะครับก็ฝากไว้ให้เอาไปเลี้ยงด้วยนะครับทางอาจารย์ดงนะครับก็ใช้ลำปั๊มอยู่แล้วนะครับก็วันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท็อประกาใจ แชนแนล นะครับทางช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง ทางเฟซนะครับก็เพจนะครับก็คือท็อประกาใจ แชนแนล ทาง TikTok ก็ท็อประกาใจนะครับก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ลำปั๊มนะครับผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายลำปั๊ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง สอง ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับที่มาให้ความรู้นะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ